อาบน้ำเสร็จแล้วครับ อารมณ์ดีครับ <laughs> แพมเพิร์สต้องใส่เบอร์ใหญ่เลย
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah. 'Cause I know.
สวัสดีจ้า ลูกครึ่งอีสานโกกิคุงจ้า มื้อนี้ก็มีแดดจักหน่อยเนาะ อยู่ญี่ปุ่น ตอนนี้ก็ 29 องศาจ้า ก็เป็นมื้อแรกจ้าที่มีแดด ตอนนี้เวลาก็สิประมาณ 13 นาฬิกา 12 นาทีเนาะ ก็อากาศดีจ้าข้างนอก แม่โกกีพาชมบรรยากาศข้างนอกเนาะ บรรยากาศนอกบ้าน ข้างบ้าน บ้านแม่โกกีจ้า ก็เป็นมื้อแรกที่แม่ได้ออกมาหน้าบ้านเนาะ ปกติแม่ก็อยู่แต่ในบ้านแหละ บ่ได้ออกมาจักเทื่อจ้า เพราะว่าฝนมันตกทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์นี้ ข้างบ้านก็เป็นรกๆ แล้วจ้า ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าจ้า ก็บ่ทันได้มีคนมาสร้างบ้านอยู่ แม่ก็เลยต้องอ้อมกำแพงหม่องนี้ไว้สูงๆ จักหน่อย ถ้าบ่มีกำแพงก็คือน่ากลัวเด้อจ้า ก็ย้านงูย้านหยังแหน่เนาะ บรรยากาศอยู่ชนบทจ้า อากาศดีคัก บ่มีเสียงรถเสียงหยังเลย เงียบกริบ มีแต่เสียงนกเสียงกา <laughs> พู้นเด้ โกกีก็เพิ่งตื่นจ้า ตื่นมาก็ดูดโป้ดูดมือโลด ดูดผ้า ก็บ่งอแงจ้า ตื่นมา
มื้อนี้แม่ก็สิเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้า ตอนนี้ก็สิประมาณจะบ่ายโมงแล้วจ้า แม่ก็ได้เกี๊ยวเนาะจ้า เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวนี่แหละ เป็นอาหารญี่ปุ่นเฮ็ดกินง่ายๆ จ้า จ้า แช่แข็งเนาะจ้า อาหารแช่แข็งของเรา แม่อยู่ผู้เดียวแม่ก็เฮ็ดอิหยังกินง่ายๆ ไปจั่งซั้นล่ะจ้า ก็เอาออกมาเรียงเลยจ้า ซึ่งมันก็เป็นอาหารที่แม่เฮ็ดกินดู๋พร้อม แม่ก็เปิดอ่อนๆ เนาะ ใส่อันนี้ปิดไว้ จ้ะ ทิ้งไว้ก่อนจ้ะ สักพัก ก็น่าสิได้ที่แล้วล่ะจ้ะ สุกแล้วล่ะคิดว่า โอ้ เกือบไหม้ เฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะ โอ้ ออกมา กะสวยงามเนาะจ้ะ สวยงามอยู่เนาะ แม่ก็เฮ็ดดูมันก็เลยก็เริ่มสิเก่งแล้วล่ะจ้ะ แล้วก็สิไปกินกันจ้ะ แม่ก็กินคนเดียวจ้ะ ทุกมื้อนี้จ้ะ อาหารก็กินแค่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็ง่ายๆ เนาะ เฮ็ดกินง่ายๆ ตามประสาแม่ลูกอ่อนจ้ะ ก็กินส่ำนี้ก็โอเคละจ้ะ อันนี้ก็เป็นซอสนะจ้ะ เป็นซอสจิ้ม จิ้มกับเกี๊ยวนะจ้ะ ที่จริงแม่ก็บ่มักดอก ทุกมื้อนี้กินดูโพดก็เลยต้องมัก
ปล่อยโกกีเบิ่งการ์ตูนถ่าให้แม่กินก่อน กินแล้วล่ะจั่งสิอาบน้ำให้เพิ่นจ้า โกกีไปมุมเก่าอีกแล้วจ้า เพิ่นสิไปก้นขยะหื้อใด บ้านก็แฮ่งหลังน้อย พื้นที่ก็บ่ค่อยมีให้ลูกเล่นหลายจ้า เดี๋ยวก็เข้าไปอยู่ในใต้โต๊ะ เดี๋ยวก็เข้าไปหั้นเข้าไปนี่ เพิ่นกำลังไปเป็น โกกิคุงครับ ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ออกมา เฮ้ย เว้าหยังวะ เว้าหยังบ่รู้เรื่องเลย อยู่ตรงนี้แหละ วานแม่ก็จัดพื้นที่ใหม่จ้ะ แยกโซฟาออกไป บ่เน้นความสวยงามจ้ะ แต่ว่าเน้นพื้นที่ให้ลูกได้เล่น มันบ่มีพื้นที่เล่นเนาะจ้ะ บ้านมันก็หลังแคบๆ ของอิหยังวางไป มันก็เต็มกันเบิดแล้ว แต่ก็มีพื้นที่เพิ่นเล่นละจ้ะ หม่องนี้เอาโซฟาออก ขยับโซฟาออก ตั้งใจเบิ่งการ์ตูนเด้อเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับ โกกิคุงครับ อาบน้ำเสร็จแล้วครับ อารมณ์ดีครับ แพมเพิร์สต้องใส่เบอร์ใหญ่เลย ขาหมู เฮ้ย ไหนดูขาหมูหน่อยสิ น่ากัดจังเลยเนี่ย อาบน้ำเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้จ้ะ นอนเบิ่งการ์ตูนคือเก่า เวลาก็สิบ่าย 2 ละจ้า กะจักหน่อยก็ถึงเวลาโกกิคุงนอนเนาะ โกกิคุงนอนแล้วแม่ก็สิได้เฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ แป๊บเดียวค่ำจ้า มื้อหนึ่งก็เบิดไปละ ชีวิตแต่ละมื้อของแม่ลูกอ่อนกับลูกน้อย แต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายอย่าง เวลาแป๊บเดียวก็ค่ำ ผ่านไปเร็วจ้าเวลา น้ำลายเนี่ย <laughs> น้ำลายไหล มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่มีแดดออกจ้า กะในอาทิตย์นี้จ้า เพิ่งจะมีมื้อนี้ล่ะ <laughs> แม่ก็เลยขนผ้าออกมาตาก ซักผ้า โกกีขี้ใส่มื้อวานนี้ <laughs> ตากผ้าห่มเนาะ ตากผ้า ตากแพร กะทุกๆมื้อก็มีฝนเนาะจ้า ฝนตกครึ้ม ครึ้มตลอดในอาทิตย์นี้ แม่ก็เลยบ่ได้ออกนอกบ้านเลย เห็นแดดมื้อนี้ก็รู้สึกสดชื่นจ้า ส่วนโกกีก็หลับเรียบร้อยแล้วจ้า อาบน้ำแล้วก็ไปกินนม
ญี่ปุ่นนะจ้า ถ้าเป็นน้ำมันที่เฮาใช้แบบว่าบ่ใช้แล้วจั่งซี้ เฮาสิเทลงในท่อระบายน้ำบ่ได้นะจ้า มันสิเฮ็ดให้ท่อระบายน้ำเฮาอุดตัน เพราะว่าถ้าแบบว่าอากาศมันเย็นจั่งซี้ ไขมันมันก็สิแข็งตัว แล้วก็เฮ็ดให้ท่อระบายน้ำอุดตัน เฮ็ดให้น้ำบ่ไหลเนาะจ้า แม่ก็เลยสิใช้อันนี้จ้า กะสิเฮ็ดให้น้ำมันแข็งตัวเนาะ เฮ็ดให้น้ำมันแข็งตัวแล้วกะเฮาก็สิเอาทิ้งตามภาพนี่ล่ะจ้า เฮาก็สิเอาทิ้งเป็นก้อนจั่งซี้เลยจ้า ทิ้งขยะ ก็สิเฮ็ดให้น้ำมันบ่แข็งตัวเนาะ เอ้ย เฮ็ดให้ท่อระบายน้ำบ่อุดตัน เทลงไปเลยจ้า เปิดแก๊สเนาะ ให้มันร้อน ให้มันละลาย ให้มันละลายจนกว่าน้ำมันนี่ล่ะจ้า เศษขยะพร้อมจ้า ทิ้งต่างหาก แยกทิ้งต่างหากเนาะ เพราะว่าถ้ามันอุดตันมานี่น้ำมันบ่ไหล มันจะแก้ไขยากนะจ้า กับความร้อนให้มันผสมกันอยู่ในน้ำมันนี่แหละ แต่เฮากินบ่ได้เด้อจ้า ห้ามกิน แล้วเฮาก็จั่งสิจั่งทำความสะอาดกระทะเนาะ น่าจะละลายแล้วล่ะจ้า ก็บ่ต้องเฮ็ดให้จนมันเดือดเนาะ ก็ปิดแก๊ส เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนมันเย็นจ้า เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้เบิ่งช่วงมันเย็นว่าวิธีทิ้งเฮาต้องทิ้งแบบใดเนาะ น่าจะแข็งตัวแล้วจ้า ใช้เวลาบ่โดนเนาะ จ้ะ ใช้เวลาประมาณเกือบ 10 นาทีนี่แหละจ้ะ เอาออกจากขยะ จ้ะ มันก็สิออกเป็นแผ่นจั่งซี้เลย อันนี้คือน้ำมันที่เฮาบ่ใช้แล้ว แบบเมื่อกี้นี่เนาะจ้ะ ใส่ในถุงแล้วก็เอาไปทิ้งขยะจ้ะ จ้ะ แบบนี้แหละ เฮาสิเทแบบเป็นน้ำเลยบ่ได้จ้ะ ต้องมัดไว้อีก ไปทิ้งขยะ เพราะว่ากว่าสิได้ทิ้งขยะแต่ละอาทิตย์มันก็
กำลังงงอยู่ นอนได้ประมาณ 15 นาทีนี่แหละ โกกิคุง แม่ปิดการ์ตูนเพิ่นไว้ งง งงหยังลูก ตื่นเร็วแท้ โกกิคุงครับ เดี๋ยวแม่เปิดการ์ตูนให้เบิ่งอีก เล่นน้ำลายแท้ลูก เป็นมื้อแรกที่บักหล้าได้ออกมาข้างนอกบ่ลูก เป็นวันแรกครับที่โกกิได้ออกมาข้างนอก ฝนตกทั้งอาทิตย์เลย โกกิก็อยู่แต่ในบ้าน เฝ้าแต่หน้าทีวี บ่ได้พาออกไปไส บรรยากาศดีคักจ้า ลมเย็นดี มีแสงแดด ก็บ่ถึงว่าร้อนคักปานใด ก็อยู่กับลูกจั่งซี้ก็มีความสุขดีเด้อจ้า ก็บ่ได้จำเป็นว่าเฮาสิมีความสุขแค่ตอนเฮาไปเที่ยวไปช้อปปิ้ง ใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮาก็มีความสุขได้จ้า ทำทุกวันให้มันมีความสุข เฮาก็บ่ทุกข์แล้วจ้า ในช่วงเวลาที่แม่อยู่บ้านก็บ่ได้ใช้จ่ายอิหยังจ้า ซื้อของเข้ามาไว้แล้วก็แล้ว อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นเด้ ก็เป็นการประหยัดไปในโตจ้า ยามเวลาแม่ออกไปเที่ยวก็จั่งออกไป ก็จั่งได้ใช้จ่ายจ้า ก็สิสิ้นเปลืองจักหน่อย แต่ในช่วงเวลาที่แม่อยู่บ้านนี่ก็คือบ่ได้ใช้เงินใช้หยังเด้จ้า เฮาก็แบ่งแยกการใช้จ่ายเนาะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหลายก็จะประคับประคองครอบครัวไปบ่ค่อยรอด เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีจ้า โกกิคุงกะวันที่ 6 เดือนหน้าก็สิครบ 5 เดือนจ้า กะแป๊บเดียว แป๊บๆ เด็กน้อยใหญ่ไวเนาะ เด็กน้อยก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบเนาะจ้า ฝากติดตามโกกิคุงแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า